สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเสี่ยบิ๊กรถบ้านสก้าวเจริญยนต์อีกแล้วนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมบรรยากาศยามเย็นอีกแล้วนะครับ พี่น้อง บรรยากาศยามเย็นแบบทุ่งนาสไตล์บ้านๆของ บ้านเรานะครับ นี่ครับผม กับบรรยากาศที่ อึมครึ้มนะครับผมฝนจะตกอีกแล้วนะครับ ตกไปเมื่อกี้ มันก็จะตกอีกแล้วนะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศเต็นท์เราก็จะประมาณนี้ ทุ่งนา อันแสนสดใสนะครับผม เรามาดู เจ้าวีโก้ กันบ้างเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับ นี่ครับผม คันนี้เป็นวีโก้ปี 2007 นะครับ หรือว่าปี 07 นะครับผม นี่ครับ ปี 07 นะครับผม เป็นเครื่อง 2005 นะครับ ตัวนี้มีล้อแม็กมากับรถเลยครับ ที่ผมไปซื้อรถมาก็ติดมากับรถเลยเป็นล้อแม็กจากเจ้าของเก่ามานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ สวยครับ โดยรวมๆแล้วลงตัวกันเลยนะครับผม นี่ครับผม ไปดูรอบคันก่อนครับ เป็นปี 07 นะครับ โดยรวมๆแล้วก็ ประมาณคันนี้ประมาณรถประมาณ10กว่าปีประมาณ 11 12 13 ปีนะครับผม ใช่ 13 ปีนะครับ นี่ครับผม ราคาไม่แรงนะครับคันนี้ แพงกับมอไซค์นิดเดียวนะครับผม ได้นั่งรถกระบะแล้ว นี่ครับผม มาดู อีกฝั่งหนึ่งกันครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างครับ นี่ครับผม ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับผม ดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ครับผม สวยครับผม คันนี้ ปี 07 นะครับ นี่ครับผม ก่อนที่จะเป็น Smart Cab นะครับผม คือตัวนี้เลย นี่ครับผม มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับผม ท้ายกระบะก็จะประมาณนี้นะครับ ล้อแม็กก็ เป็นของ TE 37นะครับผม TE 37รัดยาง 235/45 นะครับผม เป็น 10เป็น 9.5 นะครับคันนี้ นี่ครับข้างหลังก็เป็น TE 37เหมือนกันนะครับผม รัดยาง เบอร์ 265/40 นะครับผม ล้อแม็กเป็นติดกับรถมาเลยนะครับผมก็มีถลอกตามอายุการใช้งานนะครับ ไม่ใช่แม็กใหม่นะครับ นี่ครับไม่ใช่แม็กใหม่นะครับผม ท่านใดสนใจหารถประมาณนี้ สอบถามเต็นท์เราได้ครับผมเต็นท์สก้าวเจริญยนต์นะครับสาขาอำเภอบ้านกรวดและอำเภอประโคนชัยนะครับผม อยากได้ล้อแม็กใหม่ เราจัดให้อยากได้ทรงไหนเราจัดให้เลยนะครับผมคันนี้เดี๋ยวเราแถมล้อแม็กกันเลยนะครับผม แม็กตามใจเลยนะครับผมเลือกลายได้เลย เรามาดูภายในกันบ้างครับ เดี๋ยวดูภายในกันครับ นี่ครับผม ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ สะอาดตาดีนะครับผม เป็นสีครีมนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้แคปยังเปิดไม่ได้นะครับผมแคปยังเปิดไม่ได้นะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ เพดานก็ยังสวยอยู่นะครับผม นี่ครับยังไม่ช้ำเท่าไหร่ ประตูเดิมนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าเป็นตัวมีจมูกแล้วนะครับผมนี่ ตัวนี้คือเราวีโก้เขาเรียกว่าเป็นมีจมูกแล้วนะครับตรงนี้ คือเป็นตัวมีจมูกแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงแป๊บนึง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมห้องเครื่อง นี่ครับผมไม่มีเยอะเหมือนเดิมครับ สวยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องรีบถ่ายนะครับผมเพราะว่าฝนจะตกอีกแล้วนะครับตอนนี้ฝนรินแล้วนะครับผม นี่ครับดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ครับฝนรินแล้วนะครับ โอ้ฝนลงเม็ดแล้ว ประมาณนี้นะครับผม เหมือนเดิมครับออกรถที่เต็นท์เรานะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้1 ปีนะครับผม ดูแลหลังการขายกันยาวๆเลยนะครับผมก่อนรับรถถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง เช็คน้ำมันเบรกเช็คน้ำมัน power เช็คน้ำหม้อน้ำให้เรียบร้อยนะครับเต็นท์เรา ลูกค้าเอาไป ไม่ต้องกลัวครับคุณภาพแน่นอนครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ